สวัสดีครับผมศาสนาจารย์ยศนันท์ กรกัมปนาท เป็นศรีบาล อาวุโสของคริสตจักรซีโยนของพระเจ้าในกลุ่มคริสตจักรซีโยนนะครับ และปัจจุบันก็เป็นรองกรรมการคริสเตียนกลางจังหวัดภูเก็ต แล้วก็เนื่องจาก ในเวลานี้คริสตจักรในภาคใต้และในจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งอันดามันด้วย เรากำลังตื่นเต้นกับ การที่จะมีงานประกาศครั้งประวัติศาสตร์ ของภาคใต้ในประเทศไทย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ในประเทศไทยด้วยซ้ำไปที่มีการประกาศขนาดใหญ่ อย่างนี้ที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตก็คืองานที่เรียกว่า Celebration of Love อันดามันหรือที่เรียกว่า อันดามันแห่งรักโดยวิลเกรแฮม ซึ่งมาจากเราได้ร่วมมือกับองค์กรระดับโลกก็คือองค์กร BGA หรือ Billy Graham เป็นองค์กรการประกาศซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักดี อันนี้ผมก็เลยอยากเป็นพยานสั้นๆสำหรับเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน เมื่อ4 ปีที่แล้วพระเจ้าทรงเรียกผมจาก ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรีในขณะที่มีโอกาสได้ รับใช้พระเจ้าในการ เปิดโบสถ์และก็ตั้งคริสตจักร ก็ที่กาญจนบุรีก็กำลังทำคริสตจักร อยู่2 ปี ในขณะที่มีคริสตจักร3 แห่งในกาญจนบุรีในแต่ละอำเภอที่แตกต่างกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าก็ทรงเรียกในคืนวันหนึ่งว่าให้มาภาคใต้ ซึ่งในส่วนตัว ผมเอง ไม่อยากเคลื่อนมาเนื่องจากว่า ยังไม่เสร็จสิ้นงานที่กาญจนบุรี แต่ว่าพระเจ้าก็ยังเล้าใจและให้น้ำหนักมากขึ้นในที่สุด ก็ตัดสินใจเชื่อฟังเสียงของพระเจ้ามาแต่ก็ถามพระเจ้าว่าทำไมจะต้องมาภาคใต้ และมาจังหวัดใด ในสุดคำตอบก็มาโดยการอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าทรงตรัสว่าให้มาภาคใต้และมาจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ตั้งคริสตจักร แล้วก็พระเจ้าก็ตรัสว่าพระองค์จะให้ จังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นดั่งแท่นบูชา ที่จะต้องถูกซ่อมแซมแท่นบูชาของพระเจ้าแล้วก็จุดไฟขึ้นเพื่อที่จะถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า ในภาษาของแท่นบูชา ของพระคัมภีร์เดิมก็หมายถึงกับพระคัมภีร์ใหม่ก็หมายถึงการนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ดังนั้นการเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตครั้งแรกก็เลยมาทำตามนั้น แล้วก็มาตั้งโบสถ์แล้วก็ทำการ เหมือนกับเป็นการฟื้นฟูการนมัสการพระเจ้าขึ้น แล้วพระเจ้าก็ตรัสอีกว่าพระองค์จะให้ไฟที่จุดขึ้นนั้นลามไปทั่วอันดามันภาคใต้และประเทศไทย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ใหญ่สำหรับผม และก็ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับคนเล็กๆอย่างเรา แต่อัศจรรย์เมื่อเรามีโอกาสได้มาอยู่จริงๆแล้วก็อยู่อย่างอัศจรรย์ในจังหวัดภูเก็ตพระเจ้าทรงนำให้ตั้งคริสตจักรซีโยนของพระเจ้า แล้วก็3 ปี 4 ปีผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าเคลื่อนไหวในภูเก็ต และก็การเป็นเอกภาพเกิดขึ้น จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ได้รับการชมเชยเสมอว่ามีความเป็นเอกภาพในคริสตจักรต่างๆรวมตัวกันอธิษฐานด้วยกันในทุกๆเดือนเรามีการประชุมกัน ในฐานะของศรีบานทั้งภูเก็ตมารวมกัน แล้วก็เป็นการอัศจรรย์อีกเมื่อเราอยู่ในภูเก็ตได้ประมาณ3 ปีพระเจ้าทรงให้นิมิตจังหวัดนี้ว่า พระเจ้าอยากจะให้จังหวัดนี้มี ถวายจิตวิญญาณหมายถึงการที่จะมีคนเชื่อใหม่ มากมายจำนวนประมาณ 10% หรือการถวาย10 ลดจิตวิญญาณของคนในจังหวัดภูเก็ตซึ่งยากมากครับจังหวัดภูเก็ตก็ยังมีคริสเตียนแค่ประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ในเวลานั้น เท่ากับว่า 10% เนี่ยเท่ากับ 30,000 คนเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตมีทะเบียนบ้านของประชากรในภูเก็ตประมาณ 300,000 นะครับแล้วก็มีคนที่ไม่ได้เป็นคนภูเก็ตแท้ๆอีกประมาณ 600,000 คนก็ประมาณล้านคน แต่ใน 300,000 คนนั้นเนี่ย เราจะต้องถวาย 10% ก็คือ 30,000 คนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเราทำกันเอง ในคริสตจักรในกรุงเทพก็ประเมินว่า เราควรจะมีสัก 1,000 คนต่อ1คริสตจักรเพราะเรามีกัน 30-40 คริสตจักร ซึ่งเป็นการยากมากครับที่จะทำให้สำเร็จในเวลาอันสั้น แต่ว่าอัศจรรย์ครับเมื่อประมาณ3 เดือนที่ผ่านมาก็ พบว่าองค์กร ระดับโลก BGA ได้ติดต่อเข้ามา แล้วก็เราไม่เคยติดต่อกับองค์กรนี้ แต่ว่าเขาได้ติดต่อเข้ามาแล้วก็ได้แจ้งให้เราทราบว่า องค์กร BGA หรือ Billy Graham นั้นอยากที่จะมาทำการประกาศ ในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับเพราะภูเก็ตเป็นเมืองเล็กๆจำนวนคนก็น้อย แล้วก็ แต่ว่าเรารู้ว่านั่นเป็นคำตอบจากพระเจ้าในการอธิษฐานมาช้านานของ ศรีบานในจังหวัดภูเก็ต และก็เป็นนิมิตที่พระเจ้าให้เราฉะนั้นเราจึงตอบรับไปแล้วก็ในที่สุดวันนี้ องค์กร BGA และคณะกรรมการคริสเตียนกลางจังหวัดภูเก็ตก็ได้รวมตัวกันแล้วก็ทำการ งานของพระเจ้าในการประกาศในเดือนกุมภาพันธ์ ที่จะถึงในปีหน้าคือปี 2017 นี้ สิ่งที่เราพบก็คือการที่ ไม่ใช่แค่จังหวัดภูเก็ตหลังจากที่เราเริ่มต้นทำงาน ที่เราเรียกชื่อว่าอันดามันแห่งรักก็พบว่า จังหวัดรอบๆภูเก็ตอันดามันและตอนนี้ก็ลามไปทั่วภาคใต้ที่จะขอร่วมนิมิตในการประกาศครั้งยิ่งใหญ่นี้ มันจึงกลายเป็น ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เราเห็นว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานและพระองค์ทรงอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า มันเป็นเรื่องเกินธรรมชาติมันเป็นเรื่องของ การอัศจรรย์และการรับรองจากพระเจ้า ก็ฝากคำอธิษฐานนี้และเป็นคำพยานว่าถ้าเมืองใดจังหวัดใด และพี่น้องคริสเตียน ใดๆก็ตามที่มีความเชื่อและก็วางใจในพระเจ้าและเชื่อในนิมิตของพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสกับเราและก็ลงมือทำ พระเจ้าจะอยู่กับเราและจะทำงานนั้นให้สำเร็จเราอาจจะเป็นผู้ที่ ปลูกเราอาจจะเป็นผู้ที่ หว่านและรดน้ำ แต่ผู้ที่ทำให้สำเร็จนั้นคือพระเจ้าดังนั้นผมอยากจะเป็นพยานให้กับผู้รับใช้พระเจ้าทั่วประเทศไทย และผู้ที่ได้ยินคำพยานนี้ว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระสัญญาของพระองค์เป็นจริงสำหรับ เราเสมอขอหนุนน้ำใจผู้รับใช้ทุกท่านให้สู้ต่อไป ประเทศไทยกำลังจะเริ่มต้นใหม่ เรากำลังตื่นนอนแล้วประเทศไทยกำลังตื่นขึ้นแล้วครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ